เรื่องจริงก็ไม่โกหกหายปวดฟันไม่ต้องไปอุดแล้ว
อันนี้ใช้เอง ตอนที่แบบเป็นเหงือกอักเสบประมาณ 3 วัน คือหายเลยอะค่ะเหงือกที่มันบวมอักเสบอะไรเงี้ยรวมถึงกลิ่นปากก็ไม่มีอันนี้ใช้เองด้วย
ผมเสียวฟันพอมาเจอตัวเนี้ย ได้ครับผม บุปผาวันนะ
ไทยค่ะยาสีฟันบุปผาวันค่ะใช้ดีจริงๆค่ะตอนนี้นะคะแม่สามีนะคะสามีนะคะพี่สาวนะคะตัวเองใช้หมดทั้งบ้านแล้วค่ะ
รอบที่3แล้ว
ใช้ดีจริงๆนะคะ
ซื้อไปใช้แล้วใช้ดีเลย
วันเยี่ยมจริงครับ ใช้หลอดเดียวติดใจ วันนี้กับ10หลอด
วัน10 วันนะคะลองทดลองใช้ได้นะคะกลิ่นหอมบลูเบอรี่กลิ่นหอมเย็นชื่นใจ
ปวดฟันมากมาเที่ยวงานเพื่อนที่อยู่บนความโชคดีที่มาเจอบุปผาวันค่ะ
ใช้ดีมากของบุปผาวันเนี่ย
ยาสีฟัน นี่บุปผาวันนะเจ้ามากตื่นเจ้ามาเหมือนมาได้แปรงฟันเลยเจ้าบุปผาวันสีม่วงสวยๆตรงนี้ อันนี้สำหรับเหงือกนะเจ้าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเหงือกอันนี้ฟันสวยค่ะ
เสียวๆแล้วมันจะเจ็บตรงนี้อาการเจ็บมันหายไปเลย2 ครั้ง นี่ก็เพื่อนเพื่อนแนะนำให้เพื่อนใช้ลองซื้อฝาก20ครับ
สุดยอดสุดยอดของบุปผาวัน
ว่าวันนี้ต้องใช้เลยครับมะเลยครับเหลืองกินปะนี่ก็ยอมรับว่าต้องใช้ไปแล้วดีมะ
นอนก็รู้สึกว่ามันสะอาดนะคะไม่มีคราบแล้วก็ลมหายใจสดชื่นแล้วเนื้อครีมของยาสีฟันอันนี้นิ่มไม่เหนียวแล้วก็ไม่แข็ง
นะคะยาสีฟันบุปผาวันใช้แค่เพียงเท่าเมล็ดข้าวโพดเท่านั้นค่ะแล้วลมปากก็คือจะหอมก็ฟองมากขอยืนยันว่าดีมากค่ะการันตี
ถ้ามันโรคเหงือกที่มันเกิดขึ้นมันหงาย
ประทับใจมากครับคนที่มีหินปูนในฟันหรือว่าเป็นคราบฟันเนี่ยเราจะอุดหนุนน้องคนซื้อทีเป็นโลนะคะการันตีเลยอาจารย์ถูกใจนะเจ้า
พอไปใช้แล้วรู้สึกว่าดีมากใจ กลับมาซื้อเพิ่มอีก2
วันมาซื้อหลอดเล็กใช้นะคะเรารู้สึกว่า ปากสะอาดไม่มีกลิ่นปากใช้ดีจริงๆนะคะ วันนี้ก็เลยกลับมาซื้ออีกรอบนึง
ก็เลยกลับมาซื้ออะค่ะมาซื้ออันนี้หลอดหนึ่งแล้วก็จะซื้ออันนี้ไปฝากเพื่อนที่เป็นเหงือกร่นด้วยนี่ค่ะการันตีว่าของเขาใช้ดีจริงๆ
ปวดพอแปรงไปแล้วหายปวดฟันตลอดเลยครับ
กลับมาซื้อซ้ำอีกแล้วนะคะถูกใจมากไม่เผ็ดรสชาติกำลังดีแล้วก็ปากสะอาดฟันสะอาดได้เลยว่าหลังทานอาหารไม่มีกลิ่นน้ำลายบูดเลยก็เลยมาซื้อเพิ่มอีกมาซื้อ4 หลอดนะคะวันนี้
ฟันนะคะเป็นยาสีฟันไทยเอนไซม์ค่ะ
อันนี้เลยครับยาสีฟันบุปผาวันใจมากเพราะว่า ยังไม่เคยเจอยาสีฟันแบรนด์ไหนนะครับที่หนึ่งแปรงแล้วรู้สึกปากสะอาดมาก สองสดชื่นมากสามรู้สึกว่าพวกคราบอันนี้สะอาดมากเลย พอได้ลองใช้ แล้วหลังจากใช้แล้วก็เลยติดมาเลยครับ ตั้งแต่นั้นแบรนด์ต่างๆของเมืองนอกผมเลิกใช้
เราปวดฟันเราเจ็บฟันเหงือก เราใส่ฟันปลอมแล้วมันไปกดเหงือกทำให้เหงือกเจ็บหายปวดหายบวมเลยครับ
การันตีได้เลยค่ะ หายปวดเลยค่ะ แล้วหนูว่าไม่ต้องกินยาแก้เจ็บแก้ปวดอีกเลยนะคะ ยอมรับเลยนะคะว่า
จริงค่ะ เลยมาซื้อใหม่
ต้องกลับมาซื้อทันทีเลยครับ แวะเข้าร้านแรกนะครับบุปผาวันนะครับ
เพราะว่าชอบมากใช้กับพี่เขาทุกๆปี แล้วก็เลยชอบซื้อเป็นประจำ
มีปัญหากลิ่นปากแรกรู้สึกว่ากลิ่นดีขึ้น พอวันที่2ที่3อ่ะกลิ่นหายเลยแต่อยากแนะนำให้ทุกคนลองใช้แล้วเปิดใจดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันดีจริงงั้นผมไม่เดินตามหามา2 วันแล้วครับ